รียนคอร์สอบรม แอร์โซล่าเซลล์และการแปลงแอร์ระบบ INVERTER เป็นแอร์โซล่าเซลล์กับ BansrangAir เซอร์วิสได้ของอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ได้ถุงผ้าจากบริษัททาซากิ ภายในถุงผ้าก็จะมีเสื้อ หนึ่ง ตัวกับแก้ว หนึ่ง ใบนะครับ ได้เอกสารการอบรมคู่มือเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์เบื้องต้น แอร์โซลาร์เซลล์การแปลงแอร์ระบบ INVERTER เป็นแอร์โซลาร์เซลล์และก็ระบบไฟฟ้าพื้นฐานการคำนวณกำลังไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าครับ ได้เกียรติบัตรจากบริษัททาซากิ ได้วุฒิบัตรจากสถาบันฝึกฝีมือแรงงานเขต สิบห้า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลักสูตรการประยุกต์ใช้โซลาร์เซลล์ในงานเครื่องปรับอากาศและระบบปั๊มน้ำการเกษตรครับ ได้โปรโมชั่นดีๆนะครับสำหรับผู้ที่เข้าอบรมในงานอบรมของเรานะครับสำหรับลูกค้าที่เลือกซื้อแพ็กเกจ A นะครับ จองเครื่องปรับอากาศโซลาร์เซลล์ในงานอบรมจำนวน สิบสอง ชุดนะครับ แบบคละ บี ที ยู เลือกรับของสัมมนาคุณ หนึ่ง อย่างนะครับ หนึ่ง ก็คือ Air Hasaki Inverter เก้าพัน จำนวน หนึ่ง ชุด สอง Air Hasaki Fix Speed หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู จำนวน หนึ่ง ชุด เลือกรับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับสำหรับแพ็กเกจ B นะครับ จองเครื่องปรับอากาศโซลาร์เซลล์ในงานอบรมจำนวน สิบ ชุด แบบคละ บี ที ยู รับของสัมมนาคุณ คือแผงโซลาร์เซลล์แบบ mono half cell แบบ bifacial รับแสงสองด้านนะครับ ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์จำนวน สาม แผงครับ เป็นโปรโมชั่นดีๆ ภายในงานอบรมของเราเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวก็ได้แคตตาล็อกเกี่ยวกับแอร์โซลาร์เซลล์นะครับผม